โห แม่มาพี้เด้อ พี่น้อง ประเด็นใหม่
ตื่นนอนแล้ว ตื่นนอนแล้วบ่ อยู่บ้านคุ้มหัวค่ำ มาหลิ้นบ้านคุ้มหัวค่ำอยู่ ไปทางใด กินข้าวเพลข้าวงายได้
ใส่หู โอ้
ไปกับมาหลิ้นนะ ฮะ เออ
ทางใด ทางหน้า พี่น้อง พี่น้องสิมาสืบเรื่องเจ้อัมราพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิมาถาม ตกลงเป็นอะไรกันกับบ่าวเสือ ทุกคน เชิญรับชมและรับฟังได้เลยในขณะนี้
อันที่บ่ได้โทรหาเด้อ แล้วแต่
แม่กูก็แรงเติบเนาะ โทรหาผู้ชาย แม่ แม่ขึ้นไป ฮัลโหล
มาเฮือนอำมาลา
ฮัลโหล แม่ เขายังบ่ทันเป็นผัวเป็นเมียกัน อีแม่ไปหาเว้าเด้อ โอ้ มาออกคลิปนำกันแหน่ ให้ FC เห็น แม่ บอกผัวว่ามาออกคลิปนำกัน ให้ FC เบิ่ง
จักมื้อละมาออกคลิปนำกัน
จักมื้อ ยังมื้อนี้แหละ มันว่างตอนใดนี่
มันสิมาได้
มันว่างอยู่
ว่างอยู่บ่ตอนนี้
บ่ให้มันมา หมายถึงเฮาเมือนี่ เฮาก็สู่มันลงเมือเลย
โดย
อย่าพาว่าผัวให้แม่นะ เปิดประตูเข้าไป
คำสั่งกับคำเนี่ยสิไปแหวกเด้อ
โอเค พาเมือแล้วแม่จะไปแหว่แม่ เอาอีแม่เข้าไป เขาหยังกันอยู่เด้อ เสียงยังสนั่นอยู่บ่ <coughs> อีแม่ เห็นคนอยู่
คนเดียวค่ะ
มีแต่ผีจ้า
ใคร สุไมย อภัย เอา ผัว เอ้ย บ่แม่น บ่าวเสือเด้ซะ
ผัวฉันบ่จ้า ไม่บอกน่ะ โอ้ย แล้วพูดแล้วอยู่ตู่พุ่น
ฮะ ใช่
อยู่ตู่นางวัน
เอาเฮ็ดหยังอยู่หั่นน่ะ
ลงไปนอนมั้ง กินข้าวห้องตะแล้ว
โอ้
แม่นสะบ่ไปนอนน่ะ
เพิ่นพาไปหาหน่อไม้
อันนั้นเขาแกงหน่อไม้อยู่
อิหยังคะ
แปลกๆเนาะ อีแม่ แปลกบ่ลูกสาวอีแม่
แปลกอยู่
ได้แล้วหั่นเนาะ
ได้ <laughs> ไปเชื่อเขาเชื่อกันไหนโอ้ย ไปเดี๋ยวลงไป ไปลงไปเลย
ไป
ไปอีแม่
ไปพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนเจ้ มาเจาะเบิ่งลูกเบิ่งหลานไป ว่าแพ้อึ่งแพ้อากแล้วมาเจาะเบิ่งพี่น้องไปยายซอนกันนะ ว่าแต่
จากได้ยินแต่เห็นพี่เพิ่นแชทไปบอกว่า
พี่น้อง
โอ้ย เหม็น เหม็นเสื้อเจ้าของเด้ บ่อยู่หน้าลมเด้อ คลิปนี้บอกว่าเดือดแน่นอนค่ะ
เอ้ย ดีใจแฮงนะ ไข่เพิ่นกินขายกิน เอามาผ่าหญ้าขายอยู่เลย กินกินไปยังจะมันบ่เป็นภูมิแพ้แล้ว
แม่ อีแม่ ลูกสาวอีแม่แปลกๆเด้อ
เด้อ
คือได้อีหยังสักอย่างนี่แหละ
เฮ็ดหยังได้สิบ่แปลกฮะ
คือได้อีหยังสักอย่างนี่แหละแม่เอ้ย
เดี๋ยวหนาเป็นศิลาลาวะ คือสุกๆ แต่เช้า
กันและโศก อย่าสวัสดีเด้อคุณแม่
มาเรื่องเฮาบ่ลุกเต้นทำอายผัว
ผัวกับ
อายผัว
จนผัวไปเลาะน้ำคันแล้วเริ่มไปเต้นอย่างเจ้า
ว่าสิมาตั้งแต่มื้อนั้น มื้อแบบฟื้นขึ้นมานะว่าสิมาแหละ ก็เลยบ่ได้มาซะ ก็เลยสิมาถามย้อนหลัง สี่ห้าหกมื้อ เจ็ดแปดมื้อ เก้ามื้อ 10 มื้อ หลายๆ มื้อ
เพิ่นว่าเพิ่นให้เขา
ว่า
เพิ่นว่านี่คือไปนอนป่าแขกเบิด คันฮู้ละข่อยก็ลงมาแล้วเพิ่นว่า
เอาบ่แม่นเจ้าหลอกห้องให้อำมาลาปีนหน้าต่างบ่จ๊ะ
เพิ่นน่ะคือนอนก่อนข่อย
บ่นางปีนหน้าต่างอีหลีบ่ ค่ะ วงใน
บ่เห็นบ่จะเกิด
ฉันเห็นเกิบแล้วบาดนี้ผัวอีเอื้อยน่ะถือเกิบมา เอ้า บักแซงไปถือเกิบ หิ้วเกิบให้มาวะ
ปีนหน้าต่างเขา
ก็เห็นอยู่
มันบ่มีข้างนอก มันบ่มีหม่องนอน ก็เด็กนอกเขานอน
ก็เลยปีนหน้าต่าง มีใส่วิชาตัวเบาเลยทันทีเนาะ
บ่ ห้องฉันบ่เคยล็อกหน้าต่าง
เพราะว่าอันมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งแล้ว
ผู้บ่าวเคยปีนเข้าไปหลายครั้ง
ผู้บ่าวคนใด อย่ามาหาเรื่องเด้อ ก็ย้อนนั่นนี่แหละมื้อนั่นนะ สิมารื้อฟื้นความทรงจำก็แม่นบาดนี้ ว่าผู้ใดเว้าหยังแหน่มื้อนั่นนะ
ฉันบ่ฮู้เรื่องเลยแม่นะ คล้ายๆ แต่อยู่
ฮู้บ่ฮู้ก็สิถามนี่ว่าจื่อได้บ่
แต่น่ะบ่ได้เมามื้อนั้น แต่ขึ้นไปนอนฉันก็บ่ได้เมา ฉันกินอันนั้น กิน
ว่าไผสิเมาเด้
กิน
อันนั้นนะ
น้ำหยังก็
น้ำแดง
บ่ เขาจะฮ้องว่าแบบใหม่
แล้วบ่บี้
ซัมเมอร์
ซัมเมอร์
<coughs> อีหยัง ยังคือส่งสายตาเบิ่งกัน บ่
ใส่แสงตา
เป็นหยังกันก็หลายคนก็อยากฮู้ เป็นหยังกัน มื้อนี้นะ เป็นหยังกัน สถานะนั้น อย่ามาแนมลงถงพี่ จักพี่
ตั้งหน้าใส่กันบ่
มันชัดเจนคืออีแม่นะเป็นหยัง อีแม่เป็นหยังกันแม่ ใช่อีแม่นั่น
กัน
กับผู้ชายอีแม่น่ะเป็นหยังกัน
วันนี้มันเอากระเด็กหน่อย
บ่แม่น เป็นหยังกันตอนนี้นะ
คุณแม่กับผัวเป็นหยัง คุณแม่กับผัวเป็นหยัง
แม่บ่ได้เป็นหยัง
โอ้ อีแม่นี่เป็นผัวเมียกัน
เมีย
เต็มปาก เอ้ย
อ๋อ
เ
เต็มปากนะจ๊ะ
แต่คืนนี้ก็มาหาอีกกัน หนีจากกันเดินได้สองมื้อบ่พบหน้ากัน แล้วคืนนี้ก็มาเว้าเล่าเรื่องใส่กัน แล้วก็เพิ่นเว้าโอ้
อาจสิฟังรวมคืออันเรื่องแม่หรือเรื่องลูกมาสู่บาดนี้
เมียหายบ่
มันหายก่อนแม่ก็เลยหายแล้ว โอ้ย
หายนำผัว
มันน่ะมื้อนั้นมันว่าแม่ว่าสิออกมาบ่ออกมา
แม่หยุดก่อนเรื่องอีแม่ หยุดก่อน มันจะต่อ ถามลูกนะว่าเป็นหยังกันแม่
แม่สิโง่ถามคืนนะลูก
ไม่ได้ ก็ถามของกูแล้วเหรอ
ว่าแล้วก็ถามทั้งลูกและลูกสิฮู้เรื่องคือกัน ทั้งลูกคือกัน ก็เป็นนำกับฮู้เรื่องกัน คนเดียวอยู่นำกัน แม่สิโง่ถามคืนแล้ว
แม่โง่มาทางถามมันลูกชายกับลูกสาวแม่ ถามมันสองคนแม่
มาถามทั้งลูกชายก็ว่าเป็นหยังกันมาอยู่นำกันจังซี่นะ
มันก็ชัดเจนปานนี้แล้ว
โดยแม่ก็จะฮู้เรื่องแล้ว แม่ก็ได้
มันชัดเจนแล้ว ทุกคนก็น่าจะฮู้แล้วเป็นหยังกัน
โดยมาอยู่นำกันปานนี้เนาะ
แม่น
คุณแม่ก็ฮู้อยู่
ชัดเจน
เป็นคนที่นอนเบิ่งตากันแต่ละคืนแต่ละคืนนอนเบิ่งตากันซื่อๆ บ่ได้เป็นหยังกัน นานคำตอบนางนั่น อีแม่คำตอบนางนั่นได้ออกมาเลย เป็นคนที่แนมเบิ่งตากันซื่อๆ บ่ได้เป็นหยังกัน
เสียงตาพาดกันก็เข้าใจแล้ว
ตอบมาแบบพรวดพราดเลยนะ คืออีแม่นะโลด
โดยเนาะ
ชัดเจนขนาด
แม่ว่าความจริงโลดแล้วพูดโลด
ร่างมึงเป็นหยังกับอีแม่ เป็นแฟนกันแม่นบ่ อีแม่เป็นหยังมึง เป็นเมีย
อายุเท่าไหร่เนาะ
18
ก็ตอนเพิ่นไปหาแบบกลับแล้วเนาะจะกลับแล้วเนาะ แล้วเพิ่นจะไปหาทุกคนนะ
เออ กลับแล้ว ตอนบ่เห็น
เอ้า เจ้าไปหาตอนจักโมงมื้อนั้นนะ
เที่ยงคืน
หมอลำมื้อนั้นใด อุ้ย ไล่เลี่ยกัน
เที่ยงจะบ่
ไล่เลี่ย ซุมเฮามาก็เกือบนั่นแหละ
น้อยหนึ่งเนาะ
เที่ยงคืนไปครับ
โอเค ตามนี้นะทุกคน เขาบอกแล้วว่าชัดเจน ทุกคนก็น่าจะรู้
น้องนางค่ะ จดปวดหัวกับเม่น หลายแท้ๆ
อ๋อ ก็เขาอยากฮู้เนาะ บางทีก็เบิ่งแบบนอนเบิ่ง
บ่ชัดเจนบ่
เออ บางทีก็เข้าไปก็คั่นห้อง สิไผสิฮู้เนาะ
แม่น
เออ นี่เด้อ นี่เขตเจ้า นี่เด้อเขตข่อย เอาหมอนมากั้นไว้เห็นในลักษณะ
หมอนมาคั่นตันไว้ทางกลางบ่
มันอาจเป็นได้ได้
ผัวเมียอยู่นะ แต่เขาอยู่ในที่มากัน
บ่ บ่าวเสือ มื้อนั้นน่ะ เจ้าบอกอัน เจ้าเว้าหยังกับข่อยน่ะ เจ้าจำได้อยู่
เจอเบิดนั่นแหละ เจ๊สี่ก็ถาม
นี่แหละก็มีนะ ผัวเมีย
เจ้าจื่อเนาะ
จื่อ
เจ้าบอกว่าฮักนางอำมาลาน่ะเนาะ
แม่น
เจ้าบอกกับข่อยว่าฮักนางอำมาลา
แม่น
ข่อยถามอันเจ้าคืนไปว่าแนวใด
ฮะ
ข่อยถามเจ้าคืนไปว่าแนวใด
แล้วอยู่เวียงไกลบ่ไกล
เจ้าว่าฮักเป็นหยังคือบ่บอกอำมาลา ข้อยว่าบ่กล้าบอกค่ะ
โอ้ย ปานนี้ยังบ่กล้าบอกอยู่เนาะสู
บ่อยากกล้าบอกกล้าใครบ่
บ่ได้เมาปานใดแต่จื่อ
ข้อยบอกว่า เอ้า มาเขาแล้วบอกเขาอยู่บ่ บ่ ว่าซั่น อ้าว โอ้ กูลอยได้ว่ะ <laughs> มาเขาก็บ่กล้าบอกเขา
เข้าใจเอาเองนะว่าอยู่เลิกอยู่ไกล เขาบ่มีความต้องการ บ่ได้ดงเดินเพิ่นกลางมาฮอด
เพิ่นก็บอกอยู่ คันข่อยบ่มัก ข่อยบ่มาอยู่นำได้
แม่น คนเฮา
แล้วเจ้าซี้โบซี้เบเจ้าจำได้อยู่ ฮะ เจ้าว่าเจ้าบ่เมาหนักนะ
จนญาตินี่นะ
เจ้าซี้โบซี้เบนะ เจ้าจำได้อยู่
บ่ คันเวลากินเบียร์ คันบ่ต่อข้อยแล้วก็แล้วไป มาต่อตื่ม
เออ
ข้อยฮ้าย
มันก็เลยเป็นโวยวายกันเนาะ
ข้อยอยากฮ้ายว่า เออ
แม่น
ข่อยว่าป๊า โตคือเป็นตาย้านแท้ สูกูสิเมือก่อนเด้อว่ะ
มันฮู้บางสิ่งบางอย่างแล้วมาเว้าต่ออีก มันแฮ่งคือแบบ
ขึ้นใจ
เออ คือขึ้นใจ เออ
แม่น บ่ตีอันนี้
ก็เลยขึ้นเนาะ
ก็มาบอกบ่มีความยาวไปเลย มันก็มิดหม้อยไป แม่น แม่น
บักใด บักใดเดี๋ยวนี้ บักใด
คุณแม่บ่เห็น
อ๋อ ว่า
คุณแม่อยู่โต๊ะใต้
โผล่เข้าไปเคิ่งกลางแล้วจ้ะเอ้ย เจซีกับอันลีโอ ไปจัดการเสี่ยวด่วน กำลังเกิดศึกกันแล้วว่ะ เออ โอ้ ทางนั้นก็แตกวุ่นเลย
เมื่อ
เออ
หลักนี้
เรื่องนี้
แต่ลูกผู้พายไปได้เมื่อ
แม่นนี่แม่เอ้ย ส่งไว้ก็บ่มีไผกินบัดนี้ โอ้ ตาย จนว่าได้มาเทถิ่มยามมื้อเช้า
เจ้ามันยังครึ่งขวดนะ
มันบ่
นี่ หลายกว่านี้ นี่ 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 หลายกว่าน้ำหัวเสือที่เหลืออยู่นี่
ยังนะ แล้วบอกแม่อ่ะ
ก็มันบ่มีไผกิน
เ
เจ๊แหล่ผู้กินเก่งๆ กับอันผัวฮ้ายนะก็ได้ ผัวโทรมาด่าเมือทันที แต่ละคน
เออ
เหลือแต่ซุมเฮาบ่แม่
อืม
คือบอกพัวมาหมดน่ะ
ย่องค่ะ
เดี๋ยวว่าแล้วก็จะไปไสยังก็ว่าจะเอามานำมาแล้ว
แม่มันไปไส
มาแล้วจะไปไส
อ่ะก็ได้โอกาสบอกเลย
วันที่ 25วันที่ 25 มาเลยสิเฮ็ดมัดแขน
ได้โอกาสบอก ได้โอกาสบอกเลย เพิ่นสิ
โอ้
มัดผูกแขนหลักเว้นผูกแขนแต่งเดี๋ยวอย่าพ่อนะ
เออ
อันนั้นคือผูกแขนแล้วก็ ก่อนเกิดก็คือจัดงานวันเกิดเพิ่นเลย
เฮ็ดผูกแขนตอนแลงนี่แหละ
แต่งแคนผูกแขนน่ะว่าสิลบลาสามมือเนาะ
เด้อแม่
ผูกแขนตอนแรกกับ
แม่สอน
โดย
ป้าเพีกเลยเนาะ
โดย
ผูกแขนประมาณ 4-5 โมงแหละเฮ็ดมัดแขน
สิประมาณสามนี้เนาะ
แม่น
อืม
เฮ็ดมัดแขนมากินข้าวนำกัน
มาแรกมาคำแล้ว อัดแล้วไปเนาะอืม
แม่น บ่
บ้านหลังนี้จัดแต่งานเนาะ
ได้บอก
เออแม่นเฮาเฮ็ดพอมัน
เฮ็ดครอบครัวแหละอ้ายและน้องเราคนเรานี่แหละ
แม่นเฮ็ดครอบครัวเอื้อยแล้วเนาะแขนเก่าแขนควรเฮามาสิลบลาวตาวเมื่อค่ะปลอดภัยอันนี้
ไปจะเป็นหมอชื่นนะ
มาเลยมา
โดย
แต่
หมอ
กับ
เราจะเว้าหมอถูก
สูตร หมอสูตร
มาเอาเว้นแน่แหละแม่สอนอะไรมาสูตรมานั่นให้เลย
บ่ได้เป็นสูตรดอกเป็นเว้าเอานี่แหละ
อื ม
เออ
เป็นว่า
วันที่25บ่
เจ้าหา
โดย คือวันอาทิตย์น่ะที่25
เท่าซี่กับบุญมกไพ่น่ะ
บางไผใส่
น้องบัวเด้
<coughs> บุญบ้านหนองบัวก็มีได้ปีนี้
เขาเลือกเฮ็ดเองเนาะมองไพ่ลาดค่ะ
บั้งไฟล้านมาอีกแล้ว
เขายาแต่ปึงมันแตกแค่วันนั้นไปใส่เฮือนเขา
เอาอีกแล้วปีนี้
เออเขาลงมาเห็นเนาะ
24นะน้องบัวที่20นั้นนายุง
อืม
พี่น้องปองไปวันที่25ผูกแขนนางอัมรากับบ่าวเสือแต่งงาน
ก็มีปัญหาคนอยู่ยัง เนาะ
กัน
กูหักกูแพง ไปเป็นหยังกันเบิ่งแย่งกันตลอด
สิได้ไปอยู่เวียงพุ้นติเนาะบ้านนี้นะเนาะคือสิบ่มาฮ้องโวกวากโวกวากแถวทุ่งนานี่ดอกเนาะ ฮะ
เขาไปอยู่เวียงกลับแล้วบอกค่ะ
บ่ไป
เกิดอยู่พี่ง่ายอยู่พี่ให้ไปอยู่เทพเท่ากับพี่แค่ยังกลับมาอยู่บ้าน
อื ม ซินเดอเรลล่าหั้นนะบ่เห็นบ่ซินเดอเรลล่านั่น ไปอยู่ในวังน่ะบ่อยากไปบ่
เขายังอยากมาอยู่เนาะ
ครับ
เขายังอยากมาเห็นหนูอยากมาสัมผัส
อืม
มาหลอดเนี่ยฉันคือว่า เป็นเดือน มาละ
แล้วก็วางแผนวางอนาคตไว้แล้วเรียบร้อยเนาะหลายๆอย่างว่าสิมีลูกกันจักคนอิหยังประมาณนี้
พอได้ นะ เมื่อไป
บ่อยากอะไรอยากมือละคนพอ
อ้อ มันโพดมันโพเด้อแม่เด้อมื้อละคน
มันก็จะเรียกมาไว้ด้วยนะเมื่อละคนละคน
อืม <laughs> ที่25อีแม่มื้อนี้วันที่12อ้ายแม่เอ้ย
เอามาหน่อย
นั่งแล้วกินแล้วมันก็เป็นหวัดแม่นะแม่น่ะบ่มักอะไรจะกินหวานเขาต้อง
ทิศหน้า ทิศนี้บ่แม่น
แม่น
ยังบ่ค่อยกินไปได้
ทิศหน้า
มันจะคอแห้งอะไรได้เนี่ยกินลง
แม่บักเทนกลับแล้วแม่เอ้ย
อันสหานะ
แม่น
มันสิกลับเสร็จแล้ว14 15 ตัว
สิกลับวันที่10กว่านี่
มันสิกลับ14 15นะ เผื่อเช้าหามันก็กลับตัว
อืมอีแม่ก็เอาผัวมานำ
โดยเอามานำ
อ้าว พุ่นน่ะ
หยัง
คันสิบ่ผิดกันเด้อ
บ่ผิดดอก
คันบ่ผิดกันก่อน
แต่
อย่ามาพิดกันใช้งานข่อยเด้อ
ตัด บ่ผิดดอก
โอ๊ยบอกเจ้าของหั้น
อันนี้ได้ครับ
เออ เนาะอีแม่
บ่ผิดดอกครับมันผิดแต่ว่ามันผิดแต่อยู่ไกลกันแล้วด้วยความเว้าความจาเสียดหากันแล้วผิดแต่ความเว้าจักจัดหากไปนำกันบ่ค่อยผิดดอก
อืม อื
ไปงานใดก็ไปบุญกับโพก็ไปนำกันบ่ได้เป็นหยัง
ม โอ้ย
ไป ไปบุญอาจารย์กับไปกันก็บ่เป็นหยัง
ต่ออายุไปอีก 50 ปี
มันไปผิดแต่ว่าอยู่ไกลกันแล้วเสียดหากันก็เป็นน้ำแม่นี่แหละ
บอกคนหลายบ่
ก็บ่กินกับ มาเตือนจะน้องเพิ่นน่ะ
บ่ได้บอกไผ
ก็นึกว่า
ฉันก็บ่บอกเธอคนแรก
อ้าวแม่นบ่ ก็นึกว่า
หมู่ในกลุ่มทางกันได้บอกเจ้าคน
พิมพ์การ์ดพิมพ์เกิร์ดอิหยังประมาณน่ะ
เออก็ถึงเนาะ 5 กับ12มันนี่
ใส่การ์ดใส่หยัง ใส่ซอง แจกซอง
ปูพรมแดงเนาะ
ปูพรมแดงเดินเข้ามาแต่พู บ่อนดินแดงหั้นเด้
รอดปากทาง
<laughs>
ปากทาง เขาอยากกันปฏิพูดติดพอเลย
รถแห่จักสามคันเนาะ
แม่น
คันเดียวบ่พอ
บ่พอแล้ว อันมันอยู่ด้านนี้ด้านนั้น
อืม
<laughs> อยู่กลางแล้ว
รถแห่จักสามคัน
อืม
บึ้มบึ้มจักสิฟังทางใดบาดนี้
อืม งูเขาออกไป เออมันแค้นเช้าหาอะไรเมื่อวันที่เท่าไรสิกลับอัน26 27เนี่ย
ประมาณ 28
เออ อันเมื่อใดกาติดตามเบิ่งอันเออ บ่ได้ซื้อปียนต์อะไรว่าเห็นอย่างไปเห็นอย่างไปใช้ยนต์อะไรบัดได้กินจบดีแล้วว่าอันนี้ติดตาม
มื้อนั้นเนาะ
เออเด้อ ได้ติดตามอยู่
โอ้ FC ตัวยง คุณแม่
<laughs>
ว่าอะไรเห็นหลายอย่างบ่ได้ยนต์บ่ได้ขึ้นใช้ชอบเหมือนกันเลย ก็เราจะได้ลุกมาไปว่า
บ่ได้รู้เด้อว่าไผแพ้อึ่งมื้อวานนี้ไฟดับ
อืม
ดับก็ดับแท้นะว่าจนเบิดมือ
จนบ่ายสองเกือบบ่ายสามไฟจั่งมานะ
อืม
ได้มาชาร์จแบตบาดนี้โอ้ย
ดับจนคืน 3 โมงแลง
โทรศัพท์ก็เบิดแบตคักอีหลีหลอ ก็เลยบ่ได้รู้ว่าไผแพ้อึ่ง
ทางนี้บ่ได้ดับบ่
ฉันจะบ่ได้นอนละนอนบ่หลับฉันย้าน
เออ อันไปทางบ้านคาตาจารย์นะครับว่าผ่าแตกจนมินมือมินมา
ทางนี้น่ะมันบ่ได้ดับเดะเนาะ
ทางเฮา
มื้อวานนี้นะ
อืม
บ่ดับดอกเมืองไชภู เอ๊ยเมือง
ก็ทาง
เออบ่ดับบ่ดับ
อั่นสองคอน
เห็นแต่มีว่าอยู่บ้านบ้านมันดับมันว่า
เขาเจ้าบ่ให้มันดับดอก
กันกระสอบดับ
ดับเพราะว่ามันช็อตอยู่ในอั่นหลักบ้านคันตาจานบ่อนเราไปเบิ่งหมอลำหั้นเดะแม่
เปิด เพราะว่ารัก มันไผ่ลม
บ่อนนั้นน่ะ
รักไม้ลมเนาะ
บ่อนเก่า หลักที่มันช็อตในบ่อนหมอลำนั่น
เออรักต้นโพทรายอันใหญ่กกโพใหญ่นะบ่
แม่น
เมื่อเฮาละเมื่อมันก็สอดเข้าเนาะควรกุก
มันช็อตอีก แม่น
ลมสอด แท้แล้วก็เป็นผ้าแล้วมันก็จะลงกกโพก็จะมีกกโพบ้างใหญ่นะบ่รักไผรักนะ สองเถื่อมันผ่าลงนะ มันสอด
ตอบแบบนางเอกนางเอกพี่น้อง
อืม
นางก็ให้ผู้ชายเป็นคนตอบ นางก็ดาย
เออ
แบบดาราหั้นเดะ
นางก็ตอบบ่ได้ฮะ
อืม
บ่เคยว่าฮักไล่จะเทื่อมา
<laughs> เออ นางก็ตอบแบบดาราเนาะ บ่คืออีแม่ได้ ผัวค่ะโลด
มันก็บ่เป็นดาราแบบ
<laughs>
มันก็ว่าความจริงแม่
เออ
เออ
อืม
แม่ก็บ่ได้ว่าแบบดาราว่าแบบบ้านนอกบ้านนอกเขา
เบิดแล้วแม่ไอติมนะแม่
บ่เบิดอย่างนี้แต่แม่ก็ได้
ยังบักหลาน
ยำกลายได้
เอามาชิมมึงดู
เอาสีได้เนาะรถขาวรถ
เงี่ยงมาเบิ่งดูแม่
มะกล้วยมีทุ่งมะกล้วย
มะกล้วย อัน
อันนั้นมะกล้วยเอาตัวขาวหั่นแหละ
ขาวบ่
โดย สิบ่เจ็บคออีกบ่ กะทิ
มารวม
<coughs> ขอบใจเด้อแม่
หวานหวานนะเฮ็ดหวานโพดแม่กินอันเดียวข้อจากแหบจ้ะ
อีแม่
เลย
ก็บอกลูกนะแม่การมีลูกมีผัวนะ อีแม่ผู้มีประสบการณ์ <laughs>
เฮ็ดกันงานใดแม่ เออมีบ่
โอ๊ย
ถามผู้แม่มีก็มาก่อนแต่ว่าเฮ้ย
คือนี่เช้าเอ้ยเขาสะโลมปันนอนเผาเสะเอ้ยผัดผัวนอนข้างนั้นแม่นอนข้าง
อืม
เออพอกันนอนจนสะโลมอีลอยเบิดคนที่หาโมงเตแดงจะถึงแล้ว
อืม อืม อย่ามาเว้าเด้อว่าเหตุการณ์ยามใดอีกเด้อ อีแม่เป็นคนสื่อ ไปถามแล้วสติ เออ
เอ็ดยามเบิ่งลูก
แล้วตอบตรงแล้วนะหั่นนะ
ยามลูกบ่ตีงลูกนอนนิ่งแล้วก็เป็น เลี้ยวลูกนอนจะแข้งเฉยก็เห็นตอนนั้น ลูกก็นอนนิ่งอยู่เด้
ไอติมจนพงลงปูจะเป็นสะอาด
แล้วเจ้าเขาแต่เป็น3 โมง3 โมง4 โมงเขาได้จน5 โมงเช้าจังได้เบิด
เข้าประมาณ5 โมงนี่แหละแม่
นางเป็นหยังคือใส่สโล
รักนั่งเป็นยังเหมื่อยหม้ออยู่เดียวแล้ว เขาสโล
ใส่สโลมไหลคอลลาเจน เอาคอลลาเจนเอาเส้นเลือดโพด
แม่กลับมานอนบ่ไปรับไปตื่นดอกระวังสโลปพยานสโลปเพิ่นเบิด
แม่นบ่เอาแฝดนะแม่นอยู่
บ่เสือจะไถนาเป็นอยู่ จะไถนาเป็นอยู่บ่ ไปลองมึงดู
อยากลอง
ลองก็ได้ดอกมันสิเป็นหยังของเฮากึ่งไป
ไปเจ๊พาบ่าวเสือไปลองหน่อยปะ
ไปลอง
มันดีกับกกไม้
มันดีจ้ะเด้อ
มัน บ่พอดีดอกเขามันก็มี
เออ
หัวมันเด้
ถ้าให้เฮาเอาถ้าฝนตกอีกบัดนี้ เว้ากับพ่อนี่
จักหน่อยเขาก็ถ่ายนี่อากาศ
พ่อน้องทำ ให้เพิ่นสอนไถนานำ
ละเอียดละอ๋อก็บ่ได้ยากเขาเดียวเขาบ่ผู้หญิงเขาก็ไทยเป็น น่า
อีซีเนี่ยแม่งไทยแทนปัวนะ
คน <laughs> เวลาคนพัวบ่ได้ไทยนี่นะพวกเขาเจ้าเมียผู้ใดลูกก็ยังให้มันไปไทยอันแถวบ้านโนนสุ
นี่คือกันแหละขนาดข่อยบอกมียังบ่เคยไถแม่น้องทำไถนาผ่านนา
เออนั่นแหละจ้ะ
สวอนมีแต่สวอนไทยไหม
เออมันไถแทนผัวมัน
อืม <laughs>
ข่อยสิได้เฮ็ดเป็น